สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันนะคะ ในช่วงของ Zoom Idol ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ เราก็มีโอกาสจะได้มาติดตามรับชมนะคะ เรื่องราวของไอดอลค่ะ ที่มากันจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตค่ะโดยมีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาปรับใช้และชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับสมาชิก Zoom นะคะ สามารถที่จะรับชมได้นะคะ สองห้อง Zoom ด้วยกันค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม นะคะ และอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็คือ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช DMZ นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจเลยค่ะ ของผู้ที่ได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร คอยชี้ชมเชียร์นะคะ ให้เกิดคนดีมีศีลธรรม เพราะว่าท่านนี้ได้รับแรงบันดาลใจดีๆค่ะ จากกัลยาณมิตรรอบตัวจนทำให้เกิดความรักนะคะ แล้วก็ความศรัทธาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้คำสอนนะคะของเอ่อและคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ค่ะ รวมไปถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย ทำให้วันนี้เกิดความสุขในชีวิตอย่างมากเลยนะคะ และ Zoom Idol ของเราในวันนี้พร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิก Zoom ได้รับฟังกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณยิ่งยศหมัดนุรักษ์หรือว่าคุณนิวนะคะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวอาจารย์พิเศษและวิทยากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุชาดาแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการอยู่ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะนะคะ คุณนิวคะ ขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะ ในส่วนของธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำอะไรอย่างไร แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษและวิทยากรเนี่ยในด้านไหนคะ
ก็สำหรับทางธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็เป็นต้องเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่สืบเนื่องมาจากทางของครอบครัว ทางคุณพ่อได้ประกอบธุรกิจเป็นผู้รับเหมาก็คือเป็นรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมครับ แต่เมื่อมาเข้ามาถึงในยุคของเราเนี่ยเราก็ได้พัฒนาองค์ความรู้จากการรับเหมาก่อสร้างธรรมดา เข้าสู่วงการการรับทำระบบ Auto Parking System หรือระบบจอดรถอัตโนมัตินั่นเอง
อืม
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาในโซนของที่อยู่อาศัยที่ในชุมชนเมืองที่แออัดตลอดจนเรื่องของการจอดรถที่มีจำนวนจำกัดและก็ราคาแพง ดังนั้นเนี่ยทางของคอนโดอะไรต่างๆ หรือโรงพยาบาลต่างๆ ก็พยายามมุ่งเน้นนำระบบนี้ไปใช้ เราก็เลยหาโอกาสตรงนี้เพื่อเข้าไปเป็นตัวแทนในการติดตั้งนะครับ ก็ตอนนี้
อืม
ตลอดประสบการณ์ที่ผมทำมาต่อคุณพ่อมีประสบการณ์ในการทำก่อสร้างประมาณ สี่สิบ ปี ผมเนี่ยมารับผิดชอบเองในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เรียนปริญญาตรีตอนนี้ก็ทำไปแล้วกว่า สิบ กว่าโครงการครับ
โอ้โหนะคะ เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมนะคะ แล้วในส่วนของการเป็นอาจารย์พิเศษหรือว่าวิทยากรตรงนี้เป็นยังไงคะ
ในเรื่องของการเป็นอาจารย์พิเศษหรือวิทยากรก็ได้รับการต่อยอดองค์ความรู้มาจากการที่เป็นอาสาสมัครของวัดพระธรรมกายนี่แหละครับก็คือทำให้มีความกล้าคิดกล้าทำแล้วก็มีความรู้ที่เพียงพอในการถ่ายทอดได้นอกเหนือจากการเป็นวิทยากรอบรมเยาวชนนะครับผู้นำชุมชนตลอดจนการสร้างภาวะผู้นำหรือการแนะแนวศึกษาต่อเนี่ย
อืม
ในขณะนี้ก็คือเนื่องจากผมได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วก็มีองค์ความรู้พอที่จะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆนักศึกษาได้
อืม
ก็ได้รับโอกาสความเมตตาจากท่านอาจารย์ท่านต่างๆที่เคยได้ให้ความรู้กับผมเนี่ยได้นำเรียนเชิญใช้คำว่าเชิญเราไปเนาะเพื่อให้ความรู้กับน้องๆทั้งด้านของการลงทุนการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนตลอดจนการใช้ชีวิตในชีวิตมหาวิทยาลัยนะครับก็ถือว่าได้นำความรู้ของเราทั้งเรื่องของสิ่งที่เราชอบในด้านการเป็นนักลงทุนมือใหม่เนาะต้องบอกเป็นมือใหม่เพิ่งเข้าวงการได้ไม่กี่ปีแล้วก็ความรู้แล้วก็ความกล้าคิดกล้าทำของเราเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้น้องๆในการดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขนั่นเองครับ
อืม โอ้โห ต้องบอกว่าชีวิตของคุณนิวเนี่ยนะคะ ทั้งในส่วนของหน้าที่การงานเองก็มีความแบบว่าประสบความสำเร็จนะ ธุรกิจก็ดูจะไปได้ดีงามเลย แล้วก็ในส่วนของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรเนี่ยนะคะ นำสิ่งต่างๆดีๆเนี่ยไปแนะนำส่งต่อกับผู้อื่นก็เยี่ยมยอดเลย ทีนี้ค่ะ อยากให้สมาชิกซูมได้มีโอกาสรู้จักกับคุณนิวก่อนเนาะว่ากว่าที่ชีวิตจะดำเนินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะคะผ่านขั้นตอนในการกลั่นกรองเนี่ยนะคะ ทั้งความคิดทั้งจิตวิญญาณหรือว่า mindset เนี่ยนะคะ อย่างไรคำถามแรกเลยตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวตนก่อนเข้าวัดพระธรรมกายเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความหวือหวาโชคโชนเหมือนกับวัยรุ่นคนอื่นเนื่องจากผมมีโอกาสได้เข้าวัดพระธรรมกายตอนอายุ สิบเอ็ด ปี
อืม
ซึ่งก็ย้อนหลังไปประมาณเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง ในวันนั้นผมก็เป็นเพียงเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะที่เกิดมาในครอบครัวคนชนชั้นกลางซึ่งในอดีตเนี่ยคุณพ่อก็เคยเป็นคนต่างศาสนา แล้วก็มีความคิดเห็นต่างกันกับคุณแม่แต่ก็ได้ตกลงกันว่าก่อนที่เขาจะ
อืม
เลิกลากันไปเนี่ยก็ให้ตกลงว่าในทางชีวิตของลูกคนนี้ให้เลือกเอง
อืม
พ่อจะไม่บังคับว่าลูกจะเข้าศาสนาอื่นหรือเปล่าแม่ก็ไม่ใช่บังคับว่าเราจะต้องมาทางพุทธเท่านั้นก็ทำให้เราใช้ชีวิตเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ค่อนข้างมีความสุขแต่ก็อาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างว่าทำไมเราถึงไม่ได้ร่ำรวยหรือมีความสุขเหมือนคนอื่นแต่ก็ใช้ชีวิตแบบความเป็นชาวบ้านและวัฒนธรรมประเพณีไทยที่คุณยายพาเข้าวัดทำบุญปกติเท่านั้นเองฮะก็เลยทำให้ผมเนี่ยเติบโตกับการเลี้ยงดูจากคุณยายแล้วก็มีการถูกปลูกฝังเลี้ยงดูจากความเป็นผู้หญิงมาก
อืม อืม
ทำให้มีความเป็นคนที่ละเอียดแล้วก็อาจจะมีนิสัยผู้หญิงติดมาบ้างในความคิด
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็ได้มา เล่าเรียนระดับมัธยมศึกษา ก็ทำให้ได้มีโอกาสถูกชักเชิญมาเข้าวัดพระธรรมกายแล้วก็ได้รับการยินยอมอย่างดีจากครอบครัว
อืม อืมนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าทางคุณพ่อก็คือว่าคุณแม่ผมได้แต่งงานใหม่ก็มีคุณพ่อวิชัยที่ดูแลผมมาตลอดก็ที่เป็นทำธุรกิจก่อสร้างเนี่ยครับก็เคยมาผู้รับเหมาติดตั้งจอในบ้านยายด้วยในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันแล้วก็รวมถึงทางโซนของอาคารของชปสก็มีโอกาสได้ทำก็เลยทำให้คุณพ่อรู้สึกว่ายินดีแล้วก็สนับสนุนที่ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นลูกศิษย์พระธรรมกาย
อืม ค่ะ อืม อืม ทีนี้ต้องสอบถามเลยว่ากิจกรรมนอกจากติดตามคุณพ่อเนี่ยนะคะ ที่เลี้ยงดูมาเนี่ย มาวัดมา เอ่อ ดูงานต่างๆเนี่ยนะคะ กิจกรรมที่ทำให้คุณนิวได้เข้าวัดในครั้งแรกเนี่ยจำได้ไหมว่าคุณนิวมาวัดครั้งแรกมาทำกิจกรรมอะไร
ก่อนจะถึงการเข้าวัดเนี่ยมีเรื่องเล่านิดนึงครับก็คือว่าตอนที่ผมกำลังจะเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเนาะก็คือสอบได้โรงเรียนแห่งหนึ่งติดตัวสำรองอันดับที่หกสิบสามก็อยู่ในกรุงเทพตั้งใจอยากเป็นเด็กกรุงเทพมากก็คือเด็กต่างจังหวัดเนาะก็พอลองดูแล้วมีโอกาสได้เขาเรียกถึงแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คุยกับคุณแม่ว่ามันไกลไปก็เลยไม่อยากจะเรียนบังเอิญก่อนจะเตรียมเข้าโรงเรียนไปตัดผมร้านหนึ่งมีช่างตัดผมคุณลุงคนนั้นก็เป็นตัดศาสนาเหมือนกันแต่เป็นคนกลางๆมากพูดว่าเนี่ยโรงเรียนเนี้ยอย่าไปเรียนนะไปสมัครจะไปเลยเด็กมันตีกันเด็กมันไม่ดีหรอกอย่าไปเราก็เลยคิดในใจไอ้ที่เขาบอกมันตีกันไม่ดีเนี่ยไม่น่าจะเป็นที่ตัวไม่น่าจะเป็นที่ตัวเป็นหรอกนะมันขึ้นอยู่กับตัวเราก็เลยหันไปบอกแม่ว่าแม่ไปโรงเรียนนี้ดีกว่าใกล้บ้านด้วยก็เลยทำให้ได้เลือกไปโรงเรียนนี้แล้วความพลิกผันก็คือยังไม่ทันเปิดเทอมนะฮะมีคุณครูคนหนึ่งเนี่ยเป็นคุณครูสอนพละชื่อว่าคุณครูฉัตรชัยจันยาหารเนี่ยจำท่านขึ้นใจมาชวนว่านุ่มไปวัดกับครูไหมก็เลยงงว่ายังไม่เปิดเทอมจะชวนไปวัดทำไมยังไม่รู้จัก
อืม อืม อืม
เลย
ค่ะ
ก็มีลูกพี่ลูกน้องที่พอรู้จักกันกับคุณพ่อเนี่ยไปเรียนรุ่นเดียวกันก็บอกนิวไปวัดกันเถอะเฮ้ยอะไรมันมีคนชวนไปวัดทำไมต้องไปวัด
อืมสองคนติดเลยนะ <chuckles>
คนติดเลยจนแม่มีคนก็เอาใบนี้มาให้ชวนไปวัดไปได้ไหมพ่อก็เล่าให้ฟังว่าพ่อไปทำงานที่นี่ที่นี่มาอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
ไปเลยสุดท้ายก็ได้มาวีสตาร์หนึ่งครับ
อืม
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากมาครั้งแรกก็ต้องบอกว่าตกใจนึกว่าอยู่สุวรรณภูมิ
อืม <laughs> เพราะว่ากว้างใหญ่มากเนาะ
พี่น้อง
แล้วตอนนั้นยังเด็กเนาะ ก็ โอ้โฮรู้สึกทุกอย่างมันกว้างใหญ่มาก
เรา
แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการ
เราเป็นคนตัวเล็กๆเลยนะฮะบอกตรงๆเลย
อืม แล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนั้นมางาน
ใช่
วีสตาร์ ต้องบอกว่า โอ้โฮ จัดกิจกรรมเพียบเลย ให้เรียนรู้เรื่องราวของศีลธรรมมากมายเลย วันนั้นคุณนิวได้อะไรกลับไปบ้างคะ
วันนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะได้รู้จักกับวัดธรรมกายเต็มๆหรือการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวีสตาร์เต็มๆเนี่ยก็มีอุปสรรคเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ เราเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ณวันนั้นเนี่ยเลือกอยู่แล้วว่าจะมาเป็นอาสาสมัคร ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นเด็กที่นั่งลานธรรมปกติอยากรับบุญด้วย
อืม
ก็เลยไปรับบุญอยู่ที่หอฉันคุณยายครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดเหตุการณ์คือโทรศัพท์มันติดต่อกันยากมาก
เออ
เพราะคนเยอะทำให้เราติดต่อกับทางรถของเรียนเนี่ยไม่ได้เราก็เลยตกรถเรามีเงินอยู่สองร้อยบาทมีวินมอเตอร์ไซค์มารับเรามาส่งตรงวิหารคดเขาคิดละแปดสิบบาท แต่ระหว่างที่เรากลับมาถึงตรงสภาแล้วครับเสายี่สิบเก้าของกองอาสาสมัครโภชนาการเนี่ยทุกคนที่โรงเรียนเราเขากลับกันหมดแล้ว
อ้าว
เหลือเรากับพี่ตอนนั้นผมอยู่มหนึ่งกับพี่มสี่อีกหนึ่งคนเหลือเราสองคนที่ตกรถอยู่ที่วัดเนี่ย แต่โชคดีก็คือมีพี่ของรุ่นพี่ของเรียนที่เขาอยู่มห้ามหกเนี่ยเขาก็เป็นอาสาสมัครแกนนำของอาสาสมัครโภชนาการก็ดูแลเราสุดท้ายเราก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของพี่ๆสตาฟ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้ไปรับบุญต่างๆติดตามส่งกลับน้องๆกลายเป็นมาวัดครั้งแรกไปอยู่ทีมส่งกลับประทับใจเฉยเลย
อืม อืม
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอะไรมากกว่าที่คิดเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ไปนั่งฟังขั้นตอนการสรุปทบทวนบุญของทีมอาสาสมัครโภชนาการก็รู้สึกว่าที่นี่น่าอยู่อบอุ่นมาก
ค่ะ
เป็นการที่เราเด็กต่างจังหวัดเข้ามาในเมืองมาเจอสังคมใหม่มาเข้าวัดที่ต่างจากที่คนเขาพูดมากและเป็นสิ่งที่เรามองเห็นโอกาสว่าเราสามารถพัฒนาตนเองได้
อืม
ในหลากหลายช่องทางแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะเจอผู้คนที่ล้วนแต่มีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน
อืม
ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าหลังจากนี้ทุกวันศุกร์ผมจะมาวัดพระธรรมกาย
อืม
ไม่ว่าจะมีอะไรทำก็ตามผมจะมาวัดพระธรรมกายก็เลยขอเบอร์พี่ที่กองอาสาสมัครโภชนาการไว้แล้วก็มาตลอดเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าคุณนิวนี่มีพื้นฐานจิตใจที่ดีเนาะเพราะว่าเป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเพราะว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาทำกิจกรรมแบบนี้แล้วก็เออมีความสนใจเนี่ยก็ไม่อยากที่จะมาต่ออ่าแล้วมาต่อสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเป็นอาสาสมัครมันพัฒนาศักยภาพหรือว่าความคิดที่คุณนิวบอกว่าอยากที่จะมาเพื่อเรียนรู้เนี่ยมันได้เพิ่มเติมอะไรกับตัวคุณนิวบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ ต่อให้เรียนโรงเรียนเอกชนมาก็ต้องถ้าเราเข้าใจกันดีเนาะอย่างที่ผมเคยพูดแนะแนวน้องๆนักเรียน ต้นทุนทางการศึกษาแต่ละคนเราได้มาไม่เท่ากัน เด็กต่างจังหวัดมาเรียนกับเด็กกรุงเทพสู้เขาไม่ได้ณวันนั้นผมจบม หก มาเข้ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งผมเปิดคอมพิวเตอร์เป็น ใช้ Microsoft Word ได้พอพิมพ์ได้ ก็รู้ก็ว่าเสียบปลั๊กเปิดเครื่องวาดรูปอะไรประมาณนี้แต่เพื่อนๆในกรุงเทพเขาเรียน Photoshop กันแล้วครับพี่เราไม่รู้จักว่ามันคืออะไรอ่ะ
อืม
เขารู้จักแฟลชกันแล้วเขาทำแอนิเมชันได้มันคือความแปลกมาก สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ที่ไหนมีสอนและช่วงนั้นเนี่ยกองสมัครโภชนาการก็มีการพัฒนาความสามารถของแกนนำอาสาสมัคร
อืม
ที่ให้ความรู้ในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆผมเริ่มปริ้นงานเป็นครั้งแรกก็ที่กองอาสาสมัครโภชนาการ
อืม อืม
หัดตัดต่อเป็นครั้งแรกก็ที่นี่ฝึกเป็นพิธีกรก็ที่นี่แม้กระทั่งหัดขับรถก็หัดที่นี่เหมือนกัน
อืม
ก็ทำให้ผมรู้สึกว่านอกเหนือจากการที่เรามาเป็นเด็กเป็นอาสาสมัครในการรับบุญเนี่ยเราได้องค์ความรู้มากมายได้การทำกิจกรรมที่มากขึ้นแล้วก็สร้างทักษะชีวิต มุมมองของครอบครัวที่มองเราก็เปลี่ยนแปลงไปและที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจที่สุดที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเลือกไม่ผิดทุกคนมองว่าการมาวัดธรรมกายต้องใช้เงินเยอะมากในการทำบุญ
เออค่ะ
แต่ผมถูกสอนให้กลายเป็นผู้ให้กำลัง
อืม
เป็นเด็กเราไม่ได้มีปัจจัยเรื่องของ ทรัพยากรเงินเงินทุนที่มาช่วยในการ สนับสนุนงานศาสนาแต่เราสามารถมีแรงมีกำลัง มาทำส่วนนี้ได้ก็ทำให้รู้สึกว่านี่คือการทำบุญและที่ทำให้เรายิ่งปลื้มมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าโอกาสความฝันที่เราอยากเป็นพิธีกรอยากทำแรงต่างของเราเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขและได้ทำมากยิ่งขึ้น
อืม อืมนะคะทีนี้ในส่วนของ บทฝึกศีลธรรมล่ะหรือว่าคุณธรรมต่างๆที่ในทางพระพุทธศาสนาที่คุณนิวได้รับไปเพราะว่าการที่มีเอาโอกาสได้มาเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยงานพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะต้องมีพระอาจารย์เนาะมีทีมงานที่ดูแลแล้วก็ให้ธรรมะของคุณนิวเนี่ยได้พัฒนาเรื่องนี้ยังไงบ้างคะหลังจากที่บอกว่าอยู่กับคุณยายเนาะคุณยายก็พาไปวัดพาไปทำบุญต่างๆเนี่ยแต่ตรงนี้พอได้มีโอกาสมาเป็นอาสาสมัครแบบตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปมีอะไรบ้างคะ
เนื่องจากตอนนั้นเราเป็นเด็กมากใช่ไหมครับก็อยู่ประมาณอายุสิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามช่วงนี้ก็ทำให้การที่จะตามติดพี่ๆเขาเนี่ยสำหรับการเข้าสู่การเป็นสตงสตาฟแกนนำอาสาสมัครอาจจะยากนิดหนึ่ง เราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นิพนธ์นะที่กองอาสาสมัครโภชนาการหรือหลวงพี่เล็กที่ผมเคารพรัก เมตตามากดูแลผมตลอดอบรมสั่งสอนทุกเรื่อง ศีลธรรมต่างๆทำให้เราเข้าใจชีวิตต้องบอกเลยว่าช่วงแรกเข้ามาวัด เป็นเหมือนคนอื่นฮะจับผิด หลวงพ่อผัวไม่ใหญ่มีอคติแบบนี้เหมือนกันเพราะสิ่งที่คนพูด
อืม
เราก็เลยได้มาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจด้วยตัวเราเอง เพราะทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้จากการที่เราสัมผัสทั้งนั้นก็ทำให้ผมได้แนวคิดยิ่งไปเจอคำสอนของคุณยายด้วยความที่เราเป็นเด็กครัวนะฮะเป็นเด็กหอฉันมาเป็นผู้ให้กำลังเราก็เลยมองว่าสิ่งที่เราควรยึดถือเรียบง่ายที่สุดก็คือคำสอนของคุณยาย ดังนั้นสิ่งที่ผมนำมาใช้ในชีวิตผมจะมีเพียงแค่สามอย่างสั้นๆเท่านั้นอย่างแรกคือมงคลชีวิตเรื่องของการที่ไม่คบคนพาล
อืม
ผมก็จะแบ่งคนที่ผมคบเป็นสามโซนโซนแรกคือคนสนิทก็คงมีไม่เกินสิบคนเท่านั้นคนที่สองรู้จักแต่ไม่ต้องสนิท ก็คือมีคนที่มีปฏิสัมพันธ์กันได้ตลอดอาจจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เป็น คนที่สนิทสนมแต่ก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นที่มีความศัตรูหรือขัดแย้งกันและโซนสุดท้ายนี่คือเป็นโซนอันตรายสำหรับผมคือคนที่เราสามารถแบ่งจำแนกเขาได้ว่าเขาคือคนที่อาจจะ
อืม
ไม่ประสงค์ดีกับเราในอนาคตเป็น คนที่ผ่านมาในชีวิตให้เราพอรู้จักก็ จัดโซนเขาไว้ห่างๆและที่สำคัญคนส่วนนี้ไม่ควรจะบูชา คนที่ควรบูชา ผมถือเรื่องนี้มากผมรู้สึกว่าคนที่ผมจะเคารพนับถือได้ควรจะเป็นคนที่เขาสามารถให้ความเคารพตัวเองได้ถ้าเขาเคารพตัวเองได้เขาจะเคารพผู้อื่น
อืม
และคนเหล่านี้ก็จะอยู่ในโซนที่ดีสำหรับผมและสิ่งสุดท้ายที่ผมใช้ชีวิตเสมอแล้วก็นำมาสอนทุกคนรอบตัวผมที่มีโอกาสรับฟังผม ผมจะเอาวิธีการที่คุณยายสอนเรื่องของการจับดีมาใช้
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่ดีและวิเศษมาก แม้กระทั่งผมรู้สึกว่าคนนี้คือคนพาลในชีวิตผมแต่ผมเห็นข้อดีเขาคืออะไรอ๋อเขาเป็นคนที่มีทักษะในการพูด อย่างดีนะเขามีทักษะในการพูดรักษาใจคนได้ดีมากเลยแม้เขาจะมีข้อเสีย ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเราเลือกที่จะมองแต่ด้านดีคนอื่น ทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตและ จะอาจจะมองมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆก็ได้ผมจะเลือกใช้แต่ประโยชน์ที่ผมมองเห็นจากความดีเขาเท่านั้น ผมจะพยายามไม่เอาเรื่องเครียดหรือเรื่องที่ไม่ดีที่เขาทำเนี่ยมาขุ่นข้องหมองใจผมผมเลยเป็นคนไม่เสพข่าวบ้านเมืองที่มีความ
อืม
เซนซิทีฟทางความรู้สึก อะไร
อืม แล้ว
ถือว่าเป็นสิ่ง
ค่ะ
ชีวิตได้ดี
อืมแล้วพอเราใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะแบบนำธรรมะไปปรับใช้ในชีวิตเนี่ยนะคะทั้งเรื่องของการเลือกคนคบคนเรื่องของการปรับทัศนคติในการรับฟังหรือว่ารับเอ่อเสพสื่อต่างๆมันทำให้ชีวิตของคุณนิวเนี่ยมีความสุขไหมคะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่า ทำตัวได้ค่อนข้างยาก
อืม
หลายคนมองว่าเราใช้ชีวิตใช้การปฏิบัติตนเอง เป็นผู้ใหญ่เร็วเกินไปแล้วก็ที่สำคัญคือ ช่วงเวลาความเป็นเด็กเรามาดูน้อยลง แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดมาตลอดคือเราคือลูกคนเดียว เรามีภาระหน้าที่มีโอกาส ถ้าเราเลือกแล้วว่าเราอยากจะทำอะไรก็ควรจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
อืม
และสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้เห็นคือการที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้ครอบครัวเห็นและไม่เกิดความเป็นห่วงและเชื่อมั่นเราได้ ดังนั้นผมรู้สึกว่าการที่ผมทำแบบนี้ทำให้ชีวิตผมมีความสุขขึ้น คุณครูแม้จะมองว่าผมคือเด็กต่างจังหวัดที่เรียนไม่เก่งเรียนช้ากว่าเพื่อนแต่ผมเป็นเด็กที่มีจิตอาสามาก
อืม
ช่วยงานกิจกรรมทุกอย่างไม่เคยปฏิเสธสิ่งที่คุณครูเสนอมาว่าลองทำนี้ได้ไหมลองทำนั้นได้ไหม ผมเป็นเด็กที่แข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับระดับจังหวัดเนี่ยวันเดียวสามรายการ
อืม
ด้วยความที่เราเป็นคนปฏิเสธไม่เป็นนะเนาะหมวดสังคมก็ให้เราไปทำแบบนี้
อืม
หมวดวิทยาศาสตร์ก็เราทำแบบนี้อะไรแบบนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ได้มีโอกาสและทุกคนก็จะเมตตาเราเสมอ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ผิดแม้กระทั่งในวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะบวชสามเณรตอนนั้นก็มี ยุวชนรอบวัดก็เป็นสิ่งที่ดีมากเมื่อเอ่ยปากปุ๊บก็มีคุณครูมาเป็นเจ้าภาพดูแลให้
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าทุกคนเห็นข้อดีของเราหมดและทุกคนก็จะเมตตาเรามาเสมอรู้สึกว่าทางที่เราเลือกมาตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็การนำไปปรับใช้เนี่ยก็ถือว่าถูกจุดอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมมีความสุขจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
อืม อืมทีนี้ต้องถามในเรื่องของการบวชเนาะเพราะว่าบวชเป็นสามเณรเนี่ยนะคะตั้งแต่แบบเป็นเยาวชนเนี่ยนะคะ ข้อดีที่เราได้รับจากการจากการบวชเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ซึ่งในขณะนั้นต้องบอกว่าผมเนี่ยตั้งใจจะบวชขอคุณแม่กว่าแปดเดือนนะ
อืม
คุณแม่ไม่ยอมคุณแม่ก็เริ่มฟังคนอื่นเหมือนกันทำไมลูกไปแต่ว่าพระธรรมกายตลอดเลยอะไปไม่หยุด
อืม
คนก็ว่าเอ๊ะนิวโดนล้างสมองหรือเปล่ามันนู่นนี่นั่นมันเป็นยังไง กัน เราก็อธิษฐานขอทุกวันอยากจะบวชให้ได้เพราะรู้สึกว่ามันคือสิ่งหนึ่งนะวันนี้เรารู้สึกว่าเราควรจะทำได้เพราะเราภาระน้อยเราเป็นเด็กน้อย แต่ถ้าเราโตกันหมดวันนี้ผมก็ยังไม่ได้บวชพระภิกษุเลยเพราะผมมีภาระที่ต้องดูแลครอบครัวใช่ไหมฮะแต่ดีที่เราตัดสินใจแบบนั้นดังนั้นณวันนั้นน่ะผมก็รู้สึกว่าผมแค่อยากทดแทนบุญคุณพ่อแม่แม้จะได้น้อยกว่าบวชพระแต่ก็ได้ทำแล้วเบื้องต้น ก็เลยพยายามพูดอธิบายให้เข้าใจคุณครูเข้าใจคุณแม่ก็ยังไม่เข้าใจ
อืม
จนผมเป็นคนที่ชอบมาเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันของหลวงพ่อบ่อยมากก็จะเดินตามน้องๆที่มารอรับหลวงพ่อลงจากรถไปรับสุกัสกัน
ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานตลอด
อืม
จนวันนั้นตัดสินใจไปนั่งข้างหน้าแล้วก็โครงการบวชใกล้จะสิ้นใกล้จะเริ่มแบบว่าสัมภาษณ์อะไรกันเสร็จแล้วเนาะ ก็ไปขออธิษฐานหน้าหลวงพ่อ แล้วคำหนึ่งที่ได้ยินเขาว่าหลวงพ่อพูดว่าบวชจ้า มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเราปลื้มมากแล้วกลับไปบ้านนะวันนั้นอ่ะมันเป็นความอัศจรรย์ที่รู้สึกว่าแม่ยอมให้บวช
อืม อืม
ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นความตั้งใจเรามากๆก็ตามแต่สิ่งหนึ่งทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็มีความสุข ทำให้เราได้บวชอย่างมีความสุขมากๆแล้วก็จากวันนั้นที่ผมได้บวชผมกลายเป็นคนใหม่ที่พี่ๆคนรอบตัวรู้สึกว่าน้องนิวเป็นน้องที่จากที่พูดมากพูดเรื่องไร้สาระและกลายเป็นคนที่พูดแล้วน่าฟัง
อืม
แล้วก็ขวนขวายจะหาความรู้แล้วก็ศึกษาธรรมะมากขึ้นแล้วก็สามารถเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆได้ ก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าก็มีคนรักและปรารถนาดีกับเรามากยิ่งขึ้นในการเป็นเด็กๆอาสาสมัครในวัดธรรมกายกองโภชนาการ
อืม อืม โอ้โฮ
ใช่
ต้องบอกว่าบวชเนี่ยเปลี่ยนชีวิต แล้วก็เปลี่ยนมุมมองทางความคิดเลย แล้วก็พอคุณนิวเนี่ยเปลี่ยนตัวเองแล้วเนี่ย ยังได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ โดยการเป็นผู้ประสานงานในการอบรมอาสาสมัครต่างๆด้วยตรงนี้อยากให้คุณนิวได้ถ่ายทอดหน่อยว่าไปทำหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
จริงๆเนี่ยการที่ไปเริ่มต้นทำหน้าที่ตรงนี้ต้องขอบพระคุณ คนที่ให้โอกาสนะครับคนที่เห็นโอกาสของผมก็คือพี่ๆในกองอาสาสมัครโภชนาการวัดธรรมกาย และคนหนึ่งที่มีความอดทนแล้วก็เชื่อใจให้โอกาสผมเสมอก็คือว่าที่ร้อยตรีพงศธรอำไพหรือพี่ทาย ต้องบอกว่าเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีให้ผมแล้วก็ในวันที่ผมรู้สึกท้อเนี่ยก็ชักจูงผมมาในทางที่ดีตลอด ดังนั้นการทำกิจกรรมของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมเจริญรอยตามพี่ทายแทบทุกอย่าง พี่ไทยณวันนั้นผมเป็นเด็กนักเรียนมัธยมต้นพี่ไทยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองปริญญาตรีอาแบกเป็นนายกองค์การนักศึกษา
อืม
ของอาแบกเป็นสโมสรนักศึกษาพอเข้าสู่มหาวิทยาลัยพี่ไทยก็สนับสนุนผมในสิ่งที่ผมอยากทำผมก็เป็นนายกองค์การนักศึกษาของราชภัฏที่ผมเรียน
อืม
เช่นเดียวกันก็ทำให้ได้เชิญชวนน้องๆมาเหมือนกัน สร้างทีมสตาฟสร้างทีมงานอบรมเยาวชนแล้วก็แม้ว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่ากระแสวัดอาจจะมีการถูกโจมตีต่างๆเราก็ยังสู้ไปด้วยกันด้วยการที่สร้างเครือข่ายผมก็พากันพี่ไทยนำทีมผมไปต่างจังหวัด
อืม
ลมโรงเรียนต่างๆทำนู่นทำนี่สวดธรรมจักรทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดการหล่อหลอมเด็กเยาวชน แล้วก็สร้างเครือข่ายขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันเป็นการส่งต่อความดีที่ไม่มีที่สิ้นสุดผมชอบใช้คำนี้กับน้องๆคือคำว่าให้มันไม่สิ้นสุดผมจะบอกน้องแบบนี้ มีน้องถามผมว่าพี่นิว ตอนพี่นิวเป็น นักเรียนพี่นิวก็ไม่ได้กู้กยศ ทำไมพี่นิวถึงต้องจัดกิจกรรมขนาดนี้เพราะอะไรเหรอวัดพระธรรมกายให้หัวคิวพี่นิวเหรอฮะมีคำนี้นะ
อืมอืม
ก็เลยบอกโอ้ถ้าให้พี่คงรวยไปแล้วแต่พี่ไม่เคยได้สิ่งนั้นแต่สิ่งที่พี่ได้คือความ สุข
อืม
และความเมตตาให้โอกาสจากทุกคนเพราะว่าน้องเห็นทำไมพี่ถึงต้องยอมจ่ายค่ารถสองแถวแปดร้อยบาทที่พาน้องไปวัดเองเพราะเรารู้สึกว่าเราก็มีแค่นี้เราให้ได้เท่านี้ พาน้องๆพาทุกคนไปทำเขาก็จะมีความสุข และยิ่งทุกวันนี้มีน้องหลายๆคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองไปอยู่ในวัดในองค์กรมีบางคนไปบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ทำให้เรายิ่งปลื้มขึ้นบางคนไปเป็นอุปถากดูแลนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่านี่คือเส้นทางบุญที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นเหมือนเราไปทั้งหมดทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเองและยิ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราปรับตัวได้ง่ายในการที่เราเข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็ทำให้สามารถ
อืม
ติดตามตามติดดึงน้องๆให้อยู่กับหมู่คณะให้เข้าใจมหาปูชนียาจารย์ของเราครูบาอาจารย์ของเราแล้วก็ เป็นเด็กที่ต้องยอมรับความจริงว่าทุกวันนี้ ในสังคมเราและสื่อโซเชียลมันมีสิ่งเร้าเยอะมาก ดังนั้นการที่ผมเป็นคนที่ทำกิจกรรมเหล่านี้เมื่อผมพูดอะไรลงไปในโซเชียลสักครั้งหนึ่งหรือแพลตฟอร์มหนึ่งที่น้องๆติดตามอยู่ มันก็เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าน่าสนใจและทำตาม ดังนั้นสิ่งที่ผมเดินตามพี่ไทยนะวันนั้นมาถึงวันนี้เราก็ได้ทำความดีกับบุคคลมากมาย พาเด็กที่ ไม่ได้อยากเรียนกลับเข้าสู่โรงเรียน
อืม
พาเด็กที่รู้สึกว่าสังคมพาให้เขาหักเหไปอีกทางหนึ่งของชีวิตกลับเข้ามาสู่ทางที่ถูกต้องก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่จะสามารถขับเคลื่อนพระศาสนาได้แล้วก็ทำคล้ายๆการคืนคนดีสู่สังคมมากกว่า ไม่ใช่การที่ว่าชวนทุกคนมาวัดแต่คือการที่ทำให้ทุกคนเข้าใจการใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็ไม่มุ่งสู่หนทางที่ไม่ถูกต้อง
อืม อืมต้องบอกว่าสิ่งที่คุณนิวทำเนี่ยเป็นการปูทางให้กับเด็กและเยาวชนเนาะต้องถามคำถามนี้เลยว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นทำให้คุณนิวอยากทำหน้าที่แบบนี้อะคะ
อืมผม พูดถึงแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ ผมเพียงแต่รู้สึกว่าผมคือคนหนึ่งที่เกือบจะเกิดในต่างศาสนา เรียกได้ว่าเกิดไปข้างหนึ่งแล้ว แล้วผมก็เป็นคนที่รู้สึกมีความน้อยเนื้อต่ำใจมากในชีวิต
อืม
แล้วก็ถูกการเลี้ยงดูที่รู้สึกว่าพ่อแม่ก็ครอบครัวก็ดูแลเราดีแต่เราแค่รู้สึกว่าทำไมมันถึงไม่พร้อมขนาดนั้น ทำไมเราถึงมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่น ผมเลยเลือกอยากจะหาโอกาสให้ตัวเอง ก็เลยพยายามมุ่งหาทางที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเลือกได้ และสิ่งที่ผมว่าผมมีความดื้อรั้นแต่ผมมองว่ามันคือความดื้อรั้นในทางที่ดี คนบอกโรงเรียนนี้ไม่ดีผมก็ไปคนบอกพระธรรมกายไม่ดีผมก็มา นี่แหละฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ทำให้ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็เลือกไม่ผิดและผมก็ได้ทำสิ่งที่ผมมีความสุข แม้กระทั่งในวันที่ผมมาเรียนปริญญาโทนิด้าผมก็คือคนที่ณวันนั้นสองปีที่แล้วผมก็ไม่ได้มีเงินมากก็อาจจะมีเงินในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่พร้อมพอที่จะจ่ายค่าเทอมปริญญาโท
อืม
ผมก็ได้ทุนเรียนปริญญาโทฟรีๆที่นิด้าจนจบมาทุกวันนี้ ผมรู้สึกว่ายิ่งเราเป็นผู้ให้ยิ่งเราเลือกทางที่ถูกต้องเราก็จะได้โอกาส
อืม
แล้วก็แรงบันดาลใจที่ดีที่สุดของผม ผมมองว่า อย่างแรกผมขอบคุณตัวเอง ที่ผมให้โอกาสตัวเอง อย่างที่สองผมขอบคุณหลวงพ่อ ที่ทุกครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมจะมีปัญหาในชีวิตเล็กๆน้อยๆผมจะมีหลวงพ่อเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มให้กับผมเสมอ จะทำให้เราเห็นถึงความพยายามความเสียสละของท่านให้พวกเราได้เห็นดังนั้นด้วยความที่ผมเป็นเด็กครัวเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นมุมต่างๆเช่นมุมที่หลวงพ่อเข้าไปหาเราในครัวนะวันนั้นที่ผมเป็นเด็กมากก็ทำให้รู้สึกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ท่านทำให้เราก็ยิ่งเห็นนำมาใช้กับชีวิตเราได้ ความยากลำบากในการกว่าจะสร้างเครือข่ายมาได้ขนาดนี้ณวันนั้นเรามีเทคโนโลยีใช่ไหมครับแต่ในยุคที่หลวงพ่อริเริ่มไม่มีเทคโนโลยีผมรู้สึกว่าเราสร้างโอกาสได้ง่ายกว่า การใช้ชีวิตต่างๆในทุกวันนี้และยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว และที่อย่างหนึ่งที่ผมรักองค์กรนี้มากๆคือไม่เคยสอนให้ผมยึดติดกับตัวบุคคลเลย ผมมักจะต้องเปลี่ยนพี่ๆดูแลผมเสมอตั้งแต่เด็ก แต่ผมไม่เคยเปลี่ยนใจไปจากพระธรรมกายเลยเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนสอนให้ผมทำในสิ่งที่ผมอยากทำ ทำในสิ่งที่ทุกคนมองว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้วให้โอกาสดีจริงๆและสุดท้าย
อืม
ไม่เคยทิ้งผมเลยอย่างแรกที่ผมทำให้ผมยังอยู่ตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์กับพี่ในวันนี้ พี่ๆอาสาสมัครวัดพระธรรมกายไม่เคยทิ้งผมเลยสักคน
อืม
ในวันที่ผมมีปัญหาทุกคนจะวิ่งเข้าหาผมเสมอ พูดคุยกับครอบครัวผมเสมอก็ทำให้ผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้พูดคุยกับพี่ในวันนี้
อืมนะคะโอ้โหต้องบอกว่าชีวิตของคุณนิวเนี่ยก็ อย่างที่บอกว่าเป็นคนดื้อรั้นนะแต่ว่าดื้อที่จะทำความดีเนี่ยนะคะชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีต้องสอบถามคำถามนี้เลยว่าความรู้สึกจากใจเลยค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณนิวคะ
ถ้าถามว่าพระธรรมกายสำหรับผมนะวันนี้ กับการเป็นลูกศิษย์พระธรรมกายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนปัจจุบันก็เกือบเกือบสิบห้าปีนะพี่เนาะ สิบสี่ สิบห้าปี ผมมองว่าพระธรรมกายเนี่ยให้ผมมากกว่าการทำบุญ ให้ผมมากกว่าองค์ความรู้ และเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ให้ชีวิตใหม่กับผม ผมอยู่ในเส้นด้ายหนึ่งที่ คล้ายๆแบบเขาเรียกว่าศึกชิงภพใช่ไหมที่เราจะมีโอกาสได้มาเกิด ผมมีช่วงนึงที่ผมต้องต้องต้องเลือกว่าผมจะไปทางนั้นไหมมีข้อเสนอต่างศาสนาว่าถ้านิวไปทางนั้นนิวจะได้เรียนนักบินแบบที่นิวหวังไว้นะ อ่ามีประมาณนี้ผมก็เลยอืมคิดอยู่พักหนึ่ง ก็ได้คำสอนจากพระอาจารย์แต่ผมเป็นคนช่างคิดนะครับผมพูดตรงๆผมเป็นคนที่ก็ยังมีความจับผิดอยู่ภายใต้คำสอนจับดีของคุณยายผมก็ยังมองว่าสิ่งที่พระอาจารย์สอนเราคือพระอาจารย์หวังดีกับเราจริงหรือเพียงแค่องค์กรต้องการคน
อืม
แต่เมื่อถึงเวลาผ่านไปแล้วเราได้รู้ถึงปัญหาที่เราเกิดขึ้น ทำให้เรารู้ว่าพระธรรมกายคือองค์กรที่ ไม่ต้องการประโยชน์จากตัวเราเป็นองค์กรที่อยากให้ทุกคนเป็นในสิ่งที่เราควรจะเป็น น้อมนำคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อวัดปากน้ำแล้วก็หลวงพ่อทั้งสองของเรา มาใช้ในชีวิตทำให้จุดเปลี่ยนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมก็คือคนหนึ่งที่มีความดื้อรั้นเคยหนีจากหมู่คณะไปประมาณ หกเจ็ด เดือน ก็มีความรู้สึกแปลกๆทำให้มีคนไปชักชวนกลับมา ผมเพียงแต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว นอกเหนือจากเรื่องสายบุญก็คงเป็นความผูกพันทางวิทยาศาสตร์และความรู้สึกที่เราได้มาเจอกัน พระธรรมกายให้ทั้งความรู้ให้โอกาสผม ไม่ใช่ในวันที่ผมยากลำบากมากๆมี part หนึ่งของชีวิตที่ ผมเป็นเด็กที่ต้องอาศัยทุนการศึกษาของธรรมกายเหมือนกัน มาวัดธรรมกายเพื่อที่ทำให้เราอยากจะมีอาหารการกินดีๆเหมือนกัน ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า พระธรรมกายให้ชีวิตชีวิตหนึ่งกับผมขึ้นมาและทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสทำหลายสิ่งหลายอย่างมาก
อืม
ทำให้ผมเป็นที่รู้จักทำให้ผมเป็นคนที่ทุกคนให้เกียรติและทำให้ผมให้เกียรติตัวเองไม่งั้นป่านนี้ผมอาจจะกลายเป็นเด็ก ต่างจังหวัดคนหนึ่งที่เข้ามาเมืองแล้วก็อาจจะเป็นเด็กแว้นอยู่รอบๆรั้ววัดเราก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมกลับกลายเป็นคนที่ได้โอกาส แม้จะยังไม่ได้โอกาสอยู่ในร่มกาสาวพัก บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แต่ผมก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมหน้าที่สนองงานศาสนาแล้วก็ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่มีทั้งการใช้ชีวิตในทางโลกและทางธรรมกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็ถือว่าสิ่งนี้แหละเป็นที่ทำให้ผมรู้สึกว่า พระธรรมกายให้ชีวิตใหม่และให้โอกาสผมได้เป็นคนที่ดีกว่า มากๆครับ
อืมนะคะ วันนี้ชัดเจนมากๆเลยเนาะเปลี่ยนชีวิตได้นะคะ เพราะว่าคำสอนและสิ่งที่คุณนิวได้เลือกวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ คุณนิวหรือว่าคุณยิ่งยศหมัดนุรักษ์นะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็น ZOOM IDOL ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ คุณนิวได้บอกแล้วนะ เส้นทางชีวิตของเราเราเลือกเอง และเราก็สามารถกำหนดชีวิตของเราเองได้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ